ว้าปิจาขึ้นมาจากนาง,งานกับมัชเ็บบะเขือพ่วงจ้าทุกคนนี่ค่ะเก็บมาสามคนเนาะค่ะเนาะก็ได้บะเขือพ่วงพร้อมนะคะทุกคนนี่เอาไม้ออกจากลถเข็นนะคะก็ม่าเห็นนกคาเนาะคะ่ะเนาะในนกคาดึงนกคาดึงเอานะคะสิไปตําำน้ำพริกนะคะวันนี้นกคามแตรนอกอ,อวบนะคะก่ได้ซับดอกวค่ะ ดึงเอาเนาะคะ่ะโอ้ยมีแรงบ่ค่ะนี่เห็นบ่ค่ะนี่ไมได้ซับเดี๋ยวค่ะดึงเอาเขือพวงนะคะเนาะนี่บ่เขือพวงอยู่ค่ะเอาไปตำน้ำพริกนะคะทุกคนนี่ค่ะนี่ค่ะไม่ <c oughs> ใช่ไหนเนาะคะ่ะบ่มีผู้ไทยให้แต่ว่ากล่องไปกล่องมาเนี่ยแหละคะ่ะทุกคนนี่เห็นบ่ วันนี้เรามาเ,เก็บเปลกเพลี้พวงกันนะคะนะะนก้อนบอกเลยกระยางก้อนค่ะยางอีกก้อนพี่น้องเอ้ยยางหาหลอหาหลอหาลหาลอพักเนาะค่ะเนาะจอดเพ้นทพักไว้ได้เทาก็จอดวันนี้เรามาเ,เก็บเปลกเพลี้พวงกันนะคะน่คะ วันนี้เรามาเก็บกรกเขือพวงกันนะคะนะคะสวัสดีจ้าขึ้นมาจากหน้างานก็นกมาเก็บกระเขือพวงจ้าทุกคนนะคะี่ค่ะเก็บมาวันนี้เรามาเก็บกระเขือพวงกันนะคะนะคะ น ja <text> ี่ค่ะไช่วยได้เนาะค่ะบ่มีผู้ไทยให้กไปว่างกล่องไป่กล่องมาเนี่แหละค่ะทุกคนนี่เห็นบวว่าค่ะอันนี้สองข้อไ่ได้กินหลายหรอกเขาตัวนี้จะดึงบ่ได้เนาะค่ะบ่มีแห้งเดี๋ยวจะไปดึงอีกกอนค่ะได้หลายบ่แต้พอดบอกแล้วก็ย่างก้อนค่ะย่างอีกกอนที่น้องเอ้ยย่างหาเลาะหาเลาะหาเลาะผักเนาะค่ะเนาะจอดเห็นผักบ่ได้เขาก็จอด าาว้าวเราก็สิลมเนาะคะ่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะนี่ค่ะนี่จ้าจอดนะคะจอดแล้วก็ดึงนะคะนี่ค่ะโอ้ยนอนะคะเาเนาะตอนนั้นนอนได้หลายพี่น้องเลยนี่ค่ะไม่ใช่ไหนเนาะค่ะบ่มีผู้ไทยให้กคำว่าฟองไปฟองมาเนี่ยแหละค่ะทุกคนนี่างเนี้ยว่าว่าวเราก็สิลมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะนี่ค่ะนี่จ้า ว้าเราก็สิลมนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะนี่ค่ะ <g ül> นี่จ้าเขือพวงนะคะเนาะนีะ่บลาเขือนพวงอยู่ค่ะเอาไปตำน้ำพริกนะคะทุกคนนี่ค่ะเขือนพวงนะคะเนาะนีะ่บลาเขือนพวงอยู่ค่ะเอาไปตำน้ำพริกนะคะทุกคนนี่ค่ะเอาไม้ออกจากรถเข็นนะคะ ก็มาเห็นเนาะคานะค่ะเนี่เนาะค่ะดึงเนาะค่ะดึงเอานะค่ะสิไปตำน้ำพริกนะคะวันนี้ก้นได้แล้วค่ะหลังจากหั่นท้ากค่ะสีขื้นไปเนาะค่ะเนาะจะขึ้นไปทํากับข้าวนะคะไปทําน้ำพริก่อเลวก็ย่างก้อนค่ะย่างอีกก้อนที่น้องเอ้ยย่างหาเละหาเละหาเลอพักเนาะค่ะเนาะจอดเห็นทักก่ได้ขากระจบินบ่ท่าน เมื่ออยากตอนนี้ก็ลังอยากนะคะน่ะเนาะต้องเอาหัวดอกค่ะกินแต่ยอดมันพอเนาะคะ่ะเนาะนี่ค่ะไม่กระได้เนาะคะ่ะบ่มีผู้ไทยใหย้กมาบ้าง้องไป,ป้องมาในแหละคะ่ะทุกคนนเงี้ยวบ่นี่ค่ะอันนี้สองคนมาได้กินหลายดอกเขาตัวนี้จะดึงบ่ดได้เนาะคะ่ะบ่มีแห้งเดี๋ยวสิไปดึงอีกกอน,นะคะ่ะได้หลายบ่แต่พรอัน,น เนี่ยสองข้อบดได้กินหลายดอกเขาตัวนี้จะดึงบดได้เนาะค่ะโบมีแห้งเดี๋ยวคืไปดึงอีกอันค่ะได้หลายบ่อแต่พิเอาไม้ออกจากร <c oughs> ถเข็นนะคะก็มาเห็นนกคานาะค่ะเนาะ,ะนี่นกค่าดึงนกคะ่าดึงเอาเนาะค่ะสิไป็นตำน้ำพริกนะคะวันน,น,ะะน,ะะนี้สามคนเนาะค่ะเนาะก็ได้บบเชื้อพ่วงพร้อมนะคะทุกคนนี่นี่ค่ะ กระจายเนาะค่ะบ่มี่ผู้ไทยให้กพระว่ากล้องไปกล,ล่องม้านี่แหละคะ่ะทุกคนนี่เห็นบ่ค่ะอันนี้สองคนบดได้กินหลายดอกเขาตัวนี้จะดึงบ่ได้เนาะค่ะบ่มีแห้งเดี๋ยวคืไปดึงอีกคนค่ะได้หลายบ่แต้พอสามคนเนาะค่ะเนาะก็ได้บบเผือกพวงพร้อมเนาะค่ะทุกคนนี่วันนี้เรามาเ,เก็บบเผือกพวงกันนะคะ เอาไม้ออกจากรถเข็นนะคะกำลมงเห็นเนาะคานะคะเนาะ,ะ,น,ะ,ะ,น,ะ,ะนี่เนาะคะ่าดึงเนาะคะ่าดึงเอานะคะสิไปตำน้ำพริกนะคะวันนี้เขือพวงนะคะเนาะนี่แบบเขือพวงอยู่ค่ะเอาไปตำน้ำพริกนะคะทุกคนนี่ค่ะจอดนะคะจอดแล้วก็ดึงนะคะนี่ค่ะโอ้ยนาะคานะคะเนาะ ตอนนั้นนอน้อยหลายที่นองเลยนะคะทุกคนจ้าหนึ่งส่วนพ่อใหญ่แล้วก็เอาใหม่นะค่ะนอดนะคะกอดแล้วก็ดึงนะคะนี่ค่ะโอ้ยนอคขานะคะเนาะตอนนั้นนอนน้อยหลายที่นองเลยน,นอคาก็มีแตนอนอวบนะคะบ่ะได้ซับเดีกค่ะดึงเอานะคะโอ้ยมีแรงบ่ค่ะนี่เน็นบ่ค่ะนี่ไม่ได้ซับเดีกวค่ะดึงเอาอ่า วันนี้เรามาเก็บปักเกลือพวงก,กันนะคะนะคะได้แล้วค่ะเดี๋ยวไปต้มใส่กันเนาะค่ะเนาะนะะี่ค่ะไปต้มใส่กันตำน้ำพริกนะคะไปเอาจะไ,ไปห้องเขา่าห้องน้ำเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปสิเป็ดคลิปกินเข่านะคะทุกคนควันนี้เรามาเก็บปักเกลือพวงก,กันนะคะนะคะนี่ค่ะได้ปัาแข้งพร้อม เพื่อพวงฟ้อมนะคะเพื่อชีวิตำปมนนะคะมื่อนี้นี่ค่ะไม่ถุงถุงหอยฟ้อมพนะคะทุกคนจ้าหนึ่งส่วนพ่อใหญ่แล้วก็เอาไม้เนาะค่ะเนาะนะคะทุกคนจ้าหนึ่งส่วนพ่อใหญ่แล้วก็เอาไม้เนาะค่ะเนาะกินบ่าท่านแม่เมื่อยากตอนนี้กำลังอยากเนาะค่ะเนาะแล้วเอาหัวดอกค่ะกินแต่ยอดมันพอเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า ขึ้นมาจากนางงานกับมานชิบมะเขือพ่วงจ้าทุกคนนี่ค่ะเก็บยมัดอันนี่สองข้อดมได้ขีดลายหรอกเขาตัวนี้จะดึงบ่ได้เนาะคะ่ะโบมีแห้งเดี๋ยวชิไปดึงอีกคนคะ่ะได้หลายโบแต่เพรานี่ค่ะไม่ได้ได้เนาะคะ่ะโบมีผู้ไทยใหย้กไปว่างฟองไข่ฟอ,องม้านี่แหละคะ่ะทุกคนเห็นบ่างค่ะทุกคน อันนี้สองข้อ่ได้กินหลายดอกเขาตัวนี้ก็ดึงบ่ได้เนาะค่ะบ่มีแห้งเดี๋ยวสิไปดึงอีกกอนค่ะได้หลายบ่แต้พอได้แล้วค่ะเดี๋ยวไปต้มใส่กันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ,ะ,ะ,ะไปต้มใส่กันตําน้ำพริกแล้วค่ะไปเฮาเดี๋ยวไปห้องเข่าห้องน้ําเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปสิเป็ดคลิปกินข้าวนะคะทุกคนนี่ค่ะได้กอะแขหงพร้อมเพลือพวงพร้อมนะคะเพ,พ,พื่อสิไปตําปนนะคะมืนน้อนี้นี่ค่ะมีถุงถุงหอยพร้อมค่ะทุกคน เขือปวงนะคะเนาะนี่เป็เขือพวองอยู่ค่ะเอาไปตำน้ำพริกนะคะทุกคนนะคะนอค่ากับมแตรนออุบวบนะคะบม่ได้ซับเดี๋ยวค่ะดึงเอานะค่ะโอ้ยมีแรงบ่ค่ะนี่นี่บ่ค่ะนี่บ่ได้ซับเดี๋ยวค่ะดึงเอาอดนะคะยอดแลวก็ดึงนะคะนี่ค่ะโออเอาคานะคะเนาะ ตอนนั้น,นอนน้หลายพี่น้องเลยอดนะคะกอ,อดแล้วก็ดึงนะคะนี่ค่ะโอ้อนอคาเนาะคะ่ะเนาะตอนนั้น,นอนน้หลายพี่น้องเลยอันน,นี้สองค้อนบดไอขี้หละะ่ดอกเช่าตัวน่ก็ดึงบด้เนาะคะ่ะโบมีแห้งเดี๋ยวชิคจะดึงอีกกคอน,นะคะ่ะได้หลายโบแต่เพิ่เอาไม้ออกจากรถเข็นนะคะแต่ว่าเห็นนกคาเนาะค,ะนะคะ่ะเนาะในนกคาดึงนกคา ดึงเอานะคะสีเป็ดตำน้ำพริกนะคะวันนี้กินบาท่านเมื่ออยากตอนนี้ก็ร่างอยากเนาะ,ะเนาะจะว่าเอาเหัวดอกค,ค่ะกินแต่ยอดมันทอเนาะเนาะนอคากระมแตจะนออวบนะคะบม่ได้ซับเดอกคะ่ะดึงเอานะคะโอ้ยมีแรงบ่ค่ะนี่นบ่ค่ะนี่บ่ได้ซับดอกคะ่ะดึงเอาได้แล้วค่ะห <laughs> ลังจากหันห่นหากะที่ขืนไปเนาะ,ะเนาะ จะขึ้นไปทำกับข้าวนะคะไปทำน้ำพริกได้แล้วค่ะหลังจากหั่นหากะสี่ขึ้นไปเนาะค่ะเนาะจะขึ้นไปทำกับข้าวนะคะไปทำน้ำพริกได้แล้วค่ะเดี๋ยวไปต้มใส่กันเนาะค่ะเนาะ